นี้นะครับเราก็มากันที่ Fav Cafe นะในตอนนี้เราก็เดินผ่าน จะเป็นคล้ายๆแบบที่เป็นแสงเหนือนะของเมืองนอกนะ นี่แล้วก็มีแท่งคริสตัลอยู่นี้เดี๋ยวเราลองมาดูอีกทีดีกว่าว่าเวลาเปิดไฟจะสวยขนาดไหน ตอนนี้เราเจอนะกลุ่มของ snowman นะ เต็มเลยอะ เมื่อกี้ปากทางเข้าอะเพื่อนๆเห็นไหมว่ามีอยู่นะนิดนึงแต่ตรงเนี้ย คือแบบโอ้โห เยอะมากเลยอะเป็นกลุ่มเพื่อนกันเต็มเลยน้องไม้จะเจออะไรแม่ ฮะ ค่อยๆหันนะ ป๊อบอุ้ย น้องไม้
น่ารักอ่ะ พ่อมีตัว snowman ด้วย
มี snowman ด้วยอ่ะนี่พี่เซนต้าก็เดินมาหาเราแล้วนี่ตอนนี้ขบวนพาเหรดนะได้เริ่มแล้ว นี้นะครับเราก็มากันที่Merry Christmas ของ Fav Cafe นะในงาน Winter Wonderland ของ Fav Cafe นะวันน้องไม้ เราเจอตัวอะไรเนี่ยมาถึงเราเจอตัวอะไร snowman โอ้ยดูดิ เพื่อนๆดูลูกตาก่อนสิ เหมือนจริงอ่ะ <laughs> ใช่อันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะเต็มเลยนี่ ประดับตามทางนะนี่เพราะ snowman เต็มเลยอ่ะ
ชอบต้นนี้ทำไมอ่ะที่ตกแต่งมันน่ารัก
อ๋อที่ตกแต่งมันน่ารักใช่ไหมแม่ตอนนี้เราอยู่ในอะไร
เป็น
เหมือนอุโมงค์น้ำแข็งใช่ไหม
ใช่เมืองหิมะอ้อ
ใช่ไหมอุโมงค์น้ำแข็งนี่สายป่านะก็จะมี snowman เลยเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันดีกว่าแม่
ไปเลย
เอ้าน้องไม้ตอนนี้เรายืนอยู่ข้างอะไรเอ่ย <laughs> พลทหารใช่ไหม
เหมือนพลทหารมีหนวดด้วย
โอ้นี่เป็นพลทหารที่ยืนอยู่ตรงถ้ำน้ำแข็งเลย
อารักขาอารักขาเด็กๆนะคะก่อนเข้าเมืองหิมะ ปลอดภัยแน่นอน
มีสองคนนะอันนี้หนึ่งแล้วก็สิ่งนี้สองเราเข้ามาเราก็จะเจอก่อนเลย นี่ ไปโอ้โหเป็นไงล่ะตอนนี้ยังไม่กลางคืนนะเดี๋ยวถ้ากลางคืนนะเขาจะเปิดไฟอีกตอนนี้ snowman เต็มเลย นี่ตรงนี้ก็มี ให้เพื่อนๆดูหน่อย ตัวใหญ่ไหม ถ้าตัวเท่ากับน้องไม้กับพี่หยงอะเป็นไง เป็นอะไรก็ทำแบบ เป็นใหญ่เนาะ เฮ้ยโหตรงนี้สวยมาก ว้าว ตรงนี้น่าจะเป็นแบบเหมือน เขาทำนะเวลาเปิดไฟนะแม่ถ้าเวลาเปิดไฟอ่ะ
ตอนมืดๆเรามาถ่ายให้ดูอีกที
เป็นแบบทำเป็นแบบแสงเหนือ แบบที่เป็นแสงเหนือนะของเมืองนอกนะ นี่แล้วก็มีแท่งคริสตัลอยู่นี้เดี๋ยวเราลองมาดูอีกทีดีกว่าว่าเวลาเปิดไฟจะสวยขนาดไหน แต่พ่อมองนะ แบบนี้ก็สวยแล้วนะ
น้องไม้บอกว่า
เนี่ย
เจอแก๊ง snowman
ตอนนี้เราเจอนะกลุ่มของ snowman นะ
เต็มเลย
เต็มเลยอะ เมื่อกี้ปากทางเข้าอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมว่ามีอยู่นะนิดนึงแต่ตรงเนี้ย คือแบบโอ้โห เยอะมากเลยอ่ะเป็นกลุ่มเพื่อนกันเต็มเลย น้องไม้ ตรงไหนอะ snowman อะ เขาบอกว่าเดี๋ยวกลางคืนนะแม่ เย็นๆหน่อยก็จะมีกลุ่มเหล่าซานต้า
ใช่
snowman แล้วก็กวางเรนเดียร์ออกมา
มาให้ความสุขกับเด็ก
ใช่ปะไม่ นี่ดูทางนี้ได้เพื่อนๆ น้องไม้ดูเขาเจออะไร เขาเจออะไร เซนต้า
ๆซานต้ากำลังจะ
พอเจอเซนต้ายักษ์กำลังปีนจะแอบไปให้ของขวัญ
ไปให้ของขวัญเด็ก
น้องไม้นี่เราเจออะไร เซนต้าใช่ไหม โอ้โห ตัวใหญ่มาก นี่ตัวใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวดูเทียบกับแม่
ๆแต่แม่ตัวใหญ่นะ
แม่ตัวเล็กไปเลยอะ <laughs> นี่ทางนี้ก็จะเป็นแบบมีนาฬิกายักษ์นะ สวยงามแล้วก็ ห้องสมุด ว้าว เป็นสมุดบันทึกนะหลายๆอันนี่ จัดไว้สวยงามมาก นี่เราออกมาลานกิจกรรมแม่ไปทัวร์ลานกิจกรรมกันมั่งดีกว่าว่าที่นี่เขามีซุ้มอะไรมั่ง
เห็นมีบอกบอลด้วยนะ
บ่อบอลเมื่อกี้เราเห็นแล้วเดี๋ยวเราวนไปเมื่อกี้น้องไม้บอกว่าหิวเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าตามซุ้มอ่ะจะเป็นอะไรหรือว่ายังไงมั่ง นี่ตรงนี้มีโซนไอศครีมนะสำหรับน้องๆนะแล้วก็มีป๊อปคอร์น นี่ โซนไอศครีมป๊อปคอร์น อุ้ย
ไม่จะกิน
นี่มัน snowman snowman เหมือนแบบว่ากำลังบินเลยอะ กำลังบินเลยอะพี่หยง ใช่ <laughs> นี่แบบว่าเป็นแบบหิมะเหมือนละลายนะ นี่ดูดิเขาทำได้ดีอะ สวยอะ เดี๋ยวเราไปดูซุ้มแม่ ดูดิถ้ามองเหมือนเบิร์ดนี่เหมือนเราอยู่เมืองหิมะเลยเนาะ
ใช่
เป็นแบบ
หลังคานี่หิมะเต็มเลยนะ
หิมะละลายใช่ไหมน้องไม้หิมะกำลังละลายอยู่ ป้าเดี๋ยวเราไปสั่งดีกว่าว่าเราจะกินอะไรตอนนี้มีป๊อปคอร์นแล้วก็เป็นไฟรายแล้วก็ใส่ไหมก็เจออะไรรู้ไหมบ้านของกวางเรนเดียร์ นี่อยู่ตรงนี้เพื่อนๆพาเพื่อนๆไปดูหน่อย นี่เป็นบ้านของกวางนะกวางเรนเดียร์นี่ดูสิ กวางเรนเดียร์เต็มเลยมี1 2 3ว้าว ฮะ
เจ็ดรถของซานต้า
รถอะไรนะ รถเซนต้าอยู่ทางไหนไหนพาเพื่อนๆไปดูเฮ้ยตรงนี้เองเหรอพาเราไปดูกัน นี่น้องไม้ที่น้องไม้บอกว่าเป็นรถอะไรนะ รถเซนต้าใช่ไหมรถลากของขวัญ อันนี้ไงของขวัญนะอยู่ด้านหลังน้องไม้ แล้ว <laughs> ของขวัญเต็มเลยอ่ะซานต้าจะเอาของขวัญมาให้พวกเราเพียบเลย น้องไม้จะได้ไหม พี่ยงจะได้ไหม ได้ใช่ไหม ตอนนี้เราตุนพลังก่อนใช่ไหม
พลังนี่แม่ไปเตรียมป๊อปคอร์นมาให้ป๊อปคอร์น
แม่เอาอะไรมา ป๊อปคอร์นนี่ที่นี่นะเขาก็มีของกินนะถ้ามาแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะมีของกินให้เราได้อร่อยเลย ไปแล้วน้องไม้เหมือนน้องไม้จะเจออะไรแม่ ฮะ ค่อยๆหันนะ ป๊อบอุ้ย น้องไม้
อุ้ยน่ารักอ่ะ พ่อมีตัว snowman ด้วย
snowman ก็มา เมื่อกี้พ่อเห็นนะ
น่ารักอะ
น่ารัก
อันไหนน่ารักกว่า
snowman กับกวาง
snowman กับกวางแล้วพี่หยงว่าอะไร
ตาโตเลย
ฮะ พี่หยงว่าอะไรน่ารัก เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆโหวตว่าอะไรน่ารักแล้วพิมพ์มาระหว่าง
มาด้วยนะ
ซานต้า snowman เฮ้ย มีน้องกวางเรนเดียร์ด้วย น้องกวางเรนเดียร์ก็มา
ถ่ายรูปไหม
แม่
นี่มาให้
น้องกวางเรนเดียร์ก็มานะแม่
ไหนอ่ะ
น่ะ เห็นไหม
ตอนแรก snowman บังอยู่ไหมมองไม่เห็น
ใช่แล้วมี snowman ด้วยแล้วก็มีซานต้า
น้องไม้เขาบอกเขาเห็นแล้ว
ว้าว อ๋อ ก็มาหาพวกเราแล้วแล้วก็คุณลุงซานต้านี่อยู่ใกล้ๆพอเลยตัวใหญ่มาก ว้าวมามอบความสุขแล้วพี่หยง ดูสิ น้องไม้ snowman เต้นน่ะไหนลองเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นกับพี่ๆหน่อยว้าว โอ้ <laughs> มีความสุขมากมีความสุขมากว้าว snowman มีความสุขมาก ตอนนี้น้องไม้มาหา พี่กวางเรนเดียร์ ว้าวดูสิ น่ารักมากอ่ะหน้าตา น้องไม้พี่กวางเรนเดียร์น่ารักมากเลยอ่ะ ถามพี่กวางเรนเดียร์ดิว่ามีอะไรมาให้เราหรือเปล่า ว้าว ขอจับมือหน่อย นี่จับมือแล้ว จะจับมือเหรอ
เดี๋ยวพี่เขาจะมือกระตุกพี่เขาจะมือกระตุกเอ้ย
ทำไม โอ้ <laughs> สนุกไหมสนุกไหม สนุกพี่หยงนะสนุกไหม มากันได้นะบอกเพื่อนๆให้มาที่นี่นะ
เฟฟคาเฟ่ราชบุรีนะคะ
ที่ไหน เฟฟคาเฟ่นะ Fav Cafe
ใช่เป็นที่ที่น้องไม้เคยมาเล่นสเก็ต
ใช่นี่เขามีนะงานเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่5วันแรกเลยไปถึง
วันที่5
1 มกรา
ยาวๆเลยใช่ต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ
ยาวๆเลยเพื่อนๆมากันได้มากันได้ <laughs> เข้า3 ชิ้น
ตอนนี้เรามาหากิจกรรมสนุกๆทำกันแล้วนะคะ
อ๋อปลาเป้า
อันนี้กิจกรรมปาเป้า
เข้าบริการ 50 บาทครับผมถ้าสมมุติว่าเข้าตรงกลางนะก็จะได้เลือกได้1ชิ้นก็คือว่า
นี่
เข้าตรงกลางได้1อัน ใช่ไหมครับ
เข้าตรงกลางหนึ่งอันนะเหรอ
เข้าตรงกลางได้1อัน
อ๋อ
ก็จะมีแบบว่า50 บาทเราก็จะได้กี่อันครับพี่ ได้ ที่เล่น6ชิ้นครับ6ชิ้นเลยนะ
6 ชิ้นเลยนะมันต้องได้สักอันหนึ่งนะ
6 ชิ้นเลยนะมันต้องได้สักอันแหละ
โอ้ที่นี่ใจดีกันเข้าแค่อันเดียวเนาะพี่
โอเค มา เดี๋ยวเรามาลองฝีมือกันหน่อยดีกว่า
โอเค
ไป
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
เดี๋ยวพ่อฝาก
อ่ะเรามาเริ่มกันแล้วนี้ตอนนี้รับอาวุธเกมปาขวานนะอันนี้เมื่อกี้แม่พูดผิดเกมปาเป้า
เกมปลาขวาน
ปาขวานนะคะทุกคน
คนละ2อันนะน้องไม้ถืออีกอันหนึ่ง จะได้รับคนละ 2อัน
ดูนี้วันนี้ เราทำงานกันเป็นทีมใช่ไหมแบ่งคนละ2อันไหนโชว์อาวุธโชว์อาวุธเอ๊ะเดี๋ยวมองพี่นะพี่บอก
นี่ อ๋อยืนหลังกลวย
ให้ยืนหลังกลวยเขียวเนี่ยนะคะ
คนใหญ่จะต้องอยู่ด้านหลังอ๋อ โอเค
น้องไม้แรงๆเลยนะมีแรงยัง
ใครก่อนใครก่อน พี่หยงก่อนพี่หยงก่อนน้องไม้ออกมา
ใคร เฮ้ยพี่หยงเลงด้วยพี่หยงเลงด้วยพี่หยงเลงนู่น
โอ้ เล็งด้วยตรงกลางตรงกลาง
เป้าดำตรงกลางแล้วนะ
เอาได้เอาได้ โอ
อุ้ยเกือบแล้วว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
้ ไม่ได้ไม่เป็นไรต้องมาข้างในเราทำไมดึงยังไงดึงไงเอาได้เอาได้เข้ามาข้างในเลยเอาเลยเอาอีกเอาอีก
โอ้พี่ใจดีพี่ใจดีอ่ะเข้าไปอีกเข้าไปอีกน้องจิ๋วนะนี่น้องจิ๋วอ่ะเลงเป้าดำตรงกลางนะน้องไม้ตั้งใจ
เล็งตรงกลาง
ถนัดไหมอ่ะให้แม่ถือข้างนึงก่อนรวบรวมพลังอ่ะ
สีดำนะ
ถัดข้างไหนสีดำ
เพียงโอ้
อุ้ยเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่รู้น้ำหนักน้องไม้
สูง
สูงๆนะแรงๆอุ้ยเกือบแล้วอ่ะ
อุ้ย เอาได้น้องเกือบแล้วอ่ะ
น้องไม้ อุ้ย
เฮ้ยบีกับให้คนละอีกอัน
พี่ใจดีขอบคุณค่ะพี่ยังขอบคุณค่ะพี่ยังอ่ะน้องไม้ไป
ขอบคุณครับ ผมมาเร็ว
น้องไม้พี่ให้คนละอันแล้ว
คนละอีกอัน
อ่ะขอบคุณพี่ด้วยขอบคุณพี่ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยพี่ใจดีจังเลย
คนละอีกอันคนละอีกหนึ่งที
อ่ะคนละหนึ่งที
คนละหนึ่งที
ใครก่อนนะพี่หยงก่อนพี่หยงก่อน
อ่ะพี่ยงก่อนเล็งเล็ง
พี่หยงเล็งด้วยนะ โอ
โอ้โห้
แรงมาแล้วแรงมาแล้วอ่ะน้องไม้น้องไม้
อีกทีอีกที ทำไม
โอ้
โอ้
ย
ยโอ้ยตะโดนนะ
อ่ะแต่ไม่โดนตรงดาว
แต่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนตรงดาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะน้องไม้ แดตัวแทนหมู่บ้าน
ไปแล้วนี่
น้องไม้ น้องไม้เป็นกำลังใจให้พ่อไปเต้นขอบสนามกันไปเต้นขอบสนาม พ่อ ตัวแทนหมู่บ้านนะอย่าให้เสียชื่อ
ได้ เพราะว่าแล้วว่าคิวเนี่ยต้องถึงคิวพ่อ มานักล่ารางวัล
อ่ะนี่พ่อของพ่อต้องอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ของพ่อก็จะมีเส้นนะ
อ๋อของพ่ออยู่นี้น้องไม้เต้นเชียร์พ่อกันด้วยแล้ว
ของพ่อก็จะมีเส้น
พี่หยงลบนะพี่หยงลบ
ปลายโดนนู่น
พ่อต้องทำให้ได้ สู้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 
ทำไม
น้องไม้มองพ่อก่อนอย่าเพิ่งเลือก
สอง
โอ้ยอุ้ยโดนนะพ่อแต่มันไม่ติดอ่ะ มันเหมือนไม่โดนตรงเหนียวเหนียว
หมดติดอ่ะแม่
ต่ออีกตาหนึ่งไหม
อีกตาไหมอีกตาไหมโอเคโอเคตานึงดีกว่า
อีกตาหนึ่งอันนี้ซ้อม ไปพี่โอ๋งอีกอันหนึ่งโอ้โห อารมณ์น้องน้องไม้อันไหนแม่นี่มาให้แม่ก่อน รวบรวมพลังนะ ไป เฮ้ยเกือบแล้วว่ะ เล็ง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 เอาเป้าดำโอ้โห แรงมาแล้วแต่ยังไม่ตรงเป้า เอา อ่ะพ่อพี่ของรอบพี่ของรอบ
เดี๋ยวถามพี่เขา
โอ้ยพ่อเกือบแล้วว่า จะไม่ได้ ไปรับรางวัลปลอบใจ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่เป็นไรนะพ่อ
ไปรับรางวัลปลอบใจดีกว่า
ได้มารับรางวัลปลอบใจ ทุกคนตอนนี้หิมะโปรยปลายแล้วนะ เอ๊ะน้องไม้ ไหนหิมะตกยังหิมะตกยังอ้าวหิมะตกแล้ว เป็นไงหนาวไหมหนาวไหมน้องไม้ พี่ยงไว้ไงบ้าง เล่นไหนมันเป็นไง นี่เทศกาลแห่งความสุขนะคะทุกคนหิมะโปรยปลายแล้ว เปียกหมดเลย ทุกคนหิมะตกแล้วเดี๋ยวเราขอเล่นหิมะกันก่อนนะน้องไม้น้องไม้ฝากอะไรฝากกดอะไร ฝาก ติดตามช่อง วันนี้น้องไม้ลาไปก่อนกับหิมะโปรยปลายนี้นะคะทุกคน